สวัสดีค่ะ วุ้นแฟนซีคุณโอวันนี้นะคะ มาทำเค้กขนาดสองปอนด์ค่ะ วันนี้เป็นเค้กน้ำพริกปลาทูค่ะ นะคะ ที่เห็นทั้งหมดคือเป็นวุ้นนะคะ แต่ว่าทำให้มันเหมือนกับของจริง นะคะ เราเริ่มต้นด้วยกะหล่ำปลีนะคะผักกาดขาว อ่านี่กะหล่ำปลีแล้วก็ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม นี่ปลาทูค่ะ ปลาทูทอดหอมๆ นะคะแล้วก็อันนี้ลูกเขือ ลูกเขือค่ะใครชอบลูกเขือกะ ใส่เยอะๆแล้วก็อันนี้เป็นมะระขี้นกนะคะมันผือเหมือนของจริงไหม อันนี้ข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพดอ่อนใส่เยอะๆเลย นะคะลูกค้าเข้ามาเยอะก็ใส่ไปเยอะค่ะ นะคะตามใจลูกค้าอยู่แล้ว อันนี้เป็นถั่วฟักยาวนะคะใส่ไปเลยค่ะถั่วฟักยาวจิ้มกับน้ำพริกร้อยค่ะร้อย แครอทนะคะแครอท ลวกนะคะ โอเค นี่เราเพิ่มไข่ต้มค่ะร้อยค่ะกินกับน้ำพริก อืม นะคะ ทั้งหมด นี่กินได้ทุกชิ้นค่ะเป็นวุ้นทั้งหมดค่ะหอมหวานนะคะเป็นเค้กวุ้นกะทิแต่เราทำหน้าตาให้เหมือนของจริงไงแอบเหมือนไหมคะเหมือนไหมคะ เห็นไหมเหมือนทุกอย่างเลย ตรงไหนไม่เหมือนเอาปากกามาวงได้เลยค่ะ รับรองค่ะหอมหวานค่ะ วุ้นแฟนซีวุ้นแฟนซีคุณโอนะคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ทำไปจบจบ ระวัง